แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 19 มกราคม 2567 เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ล่าสุดกรมบัญชีกลางสังกัดกระทรวงการคลัง เตรียมโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการ 1,000 บาท ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ล่าสุดกรมบัญชีกลางได้อัปเดต ตารางการจ่ายเงินหรือโอนเงินเข้าบัตรประจำเดือนมกราคม 2567 ก่อนที่จะไปดูว่าเบี้ยผู้พิการที่จะได้รับ 1,000 บาทนั้นจะโอนเข้าวันไหนนะคะ มาดูไทม์ไลน์ของเดือนมกราคมที่ผ่านมา วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ช่วงมกราคมถึงมีนาคม 67 นะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ก็จะประกอบด้วยบขส.รถไฟขสมก รถไฟฟ้า MRT BTS ARL และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ และวันพรุ่งนี้ 20 มกราคม 2567 จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจ ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ นั่นก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตัวตนวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 26 ธันวาคม 66 จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ ก็คือจะได้ตามปกติที่ได้รับในแต่ละเดือน ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิ์กลุ่มตกหล่นรอบอุทธรณ์และผู้ผ่านสิทธิ์รอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่ 2 จะได้รับการทบสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการของเดือนเมษายนถึงธันวาคม 66 ตามเดือนที่ได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ ซึ่งมารวมกับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก 200 บาท ก็จะเป็นได้รับ 1,000 บาทนะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุดกรมบัญชีกลาง เตรียมโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการ 1,000 บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ในวันพรุ่งนี้ 20 มกราคม 2567 นะคะ